เอ้ยพออีกแล้วครับพออีก้แล้ว
พออีกแล วงามๆเลย
โอ้ยเป็นหมูเป็นหมูเลย
โอ้
คุณไปเทิงคุณอีกครับ
โอ้ มันเกิดใหม่น้ำกลนเรื่อยๆอยู่เนาะ
คุณ แมนครับดอกน้อยๆก็ยังเห็นอยู่เนาะ
เก็บเก็บเก็บเลยเก็บเลย เป็นไงบ่าวเป็นไง
มางามแห้งจ้ะบัดนี้โอ้ย
งามบ่งามบ่
อย่างนี้ครับผม
เป็นไงจ้ะ
ผึ้งแดงขาลายครับ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ งามไม่หลีแห้งแห้งครับ
ยังสมบูรณ์แห่งคนละ
โอ้ยงามคักเบิ่งแต่ทองนี่ โอ้ย
งามเลย
เหลืองว่ามันสีทองคำเนาะ
พุ่นน่ะ โอ้งามคักจ้ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับสาวมันนี้ก็มาพอกันกับบ้านกับสาวน้องคือเก่าครับ
พบกับเสาร์วันศุกร์ที่12เมษายน2567เด้อจ้ะ
นี่ครับ
วันนี้บ้านจะน้องพาพี่น้องเขาเราโขกเราปางกันเนาะ
แม่
วันนี้พาพี่น้องมาทางบ้านสังหอมเพื่อเก่าเด้อจากตำบลไหคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ กลับไปลุ้นไปตามเบิ่งเนาะ
แม่ครับ
ว่าสิมีเห็ดหยังให้เขาเก็บแน่เนาะจ้ะ มาหน่อยมาหลายไปธรรมดาเนาะ
แม่ครับ
ไปจ้า
ไปกันเลยครับ อุ้ย ดอกเหล็กของเราครับ
เป็นผึ้งแดงกระไหลเนาะ
แม่นครับ
งามคือเก่าจ้ะ โอ้ย
งามไหมครับผม สีสัน
สวยงามมาก มันมัน
ผึ้งแดงข้ามครับ
หน้าไม้มาแล้วหน้าไม้มาแล้วอู้ขาตันตันเลย
ขาตันดีแฮงครับ
หน้าใหม่มาแล้ว
คุณนะ โอ้ยดอกตำแขนเล็กหน่อย ขาตันดีแฮงครับ
โอ้หัวมือไงเด้อ
แดงจี้ครับ
ดินก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ
แม่น
ฝนลงมาอีกจักหลอดมันสิไข่จ้ะ
มางามสิ
ยังไม่หน่อยเดียวล่ะ พ่อหาหมูเนาะ
โอ้ยเพิ่นนั่งอยู่แล้วมันละหาเพิ่น สาวนงนางเฝ้าครับบัน
ของแท้ของแท้
โอ้สาวนงพอของเทแล้วสิ
ของแท้ของแท้
บู๊ย
เป็นไงบ่าว
มางามแห้งจ้ะบัดนี้
งามบ่งามบ่
อย่างนี้ครับผม ผึ้งแดงขาลายครับโอ้
โอ้ย
งามอีหลี
จักตาบ่นี่งามๆเนี่ย เพื่อจ้ะ
สุดยอดแห้งครับพุ่นเลย ไปหาหมูคนนี้ กำลังไง
จงมาเมื่อวานนี่ในซ้ำนี่เนาะ
เอาดอกนึงครับ ยังมีดอกใหม่ด้วยกันนี่
นี่นะฝนมาตก
ไว้ไว้ อุ้ย
สมบูรณ์ข้างนอกแล้วนะ
แม่น
ขนมสิเหลาเอาเด้อจะเสียดายเพิ่นพาเพิ่นก็เสียเพียงแล้วนะ
เฮ้ยกรอบ
หายากนำจ้ะ นี่พุ่นน่ะโอ้งามแฮงพุ่นน่ะ
ผึ้งแดงซี่ครับ มันขาลายเด้อครับนี่ โอ้ย
โอ้
จะดอกงามนะ
แต่ว่าพอหน่อยแห้งนะก็ติดแต่อุ้ยขาเพิ่นอยู่เลิกแห้งมาละพุ่นน่ะ
ขาเพิ่นนี่เลิกแค่ไหนโอ้เพิ่นโง่
อุ้ยใครจะมาตัด
โง่เพิ่น
ให้ซะมาตัดออกพุ่นน่ะ
เอ้ย
ขนาด
ขา
ถือมีดเลยว่าติตัดแห้งขาดเลยเพิ่นสั่นๆเนาะ
แม่
แบบยาวเลย
แดงชี้ครับ ดอกงามแฮงเนาะ
แดง แต่มันมีเพิ่นขาลายกันเนาะ
แม่ ผึ้งแดงชี้ครับ โอ้ยเอาจังได๋สิออกได้มัน แกงได้อยู่ครับ โอ้ขามันอยู่ใต้มัน โอ้โหงามไหมครับ สองดอก โอ้ย
เห็นอยู่มาผ่าดอกเด้อจ้ะ
งามแฮงครับคุณ
ดอกสวยๆเลย
โอ
อุ้ย้
ย เกี่ยวกันขึ้นเลย
นี่เลยบ่
อ้าวหัวหลุดเลย
เนาะ มันเป็นสารลงลีลาเด้อจ้ะเสียดายเพิ่นนะคันหัวเพิ่นลดแล้วเพิ่นบ่งามเนาะจ้ะ
แม่ครับ
อย่างค่อยๆเฮ็ดเอาจ้ะ
นะ
อุ้ย เดี๋ยวอีกสองดอกจ้ะ โอ้ยอีกสองแม่นตัวนี้เนาะ
สี่
<laughs> ต้นที่กันเอาออกเลยบ่ล่ะ
มันไปนำกันนะเอาไว้บ่ได้หรอก
มันตัดแล้วถือกันน้อยเดี๋ยวมันก็ฟอแล้วเนาะ
แม่น
โอ้งามเด้อ พอไปเรื่อยๆดอกงามๆจังซี่เนาะบ่ล่ะเนาะ
แม่น มันเบิดครับ
มันพออยู่เนาะ
แม่น
โอ้
ระวังระวังหัว
ทางมันก็หลายขนาด
สาวนงพอเครือบยางเลยครับ
แต่ยางที่บางอย่าง <laughs> คือมันหลายกันเลยเนาะอะไร
โอ้ยเบิ่งนะครับหน่วย
แต่บางอย่างไปกินบางอย่าง
มันสุกครับผม
คือ
นะ
ว่าหลายแนว
อุ้ยหน่วยเป็นก้อนๆเลย คนทั้งคนทั้งไต่ก็มี
มันจะแกงกิน
งามเลยโอ้ย
โอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้ย
ตับแตกเบิด
โอ้ยก่อนเนาะ
มาก่อน
ยัง
เฮ้ย ใช่ไหมใช่ไหม หวานบ่ มันหวาน
หวานบ่แห้งแต่ว่ากับมันจืดๆนะมาล่ะเป็นจืดๆแม่นเป็นบ่มีหวานแต่ว่าติดสมแล้วก็จืดๆจังซี่นะ
เป็นน้ำเกลือกันเนี่ย
บ่แซ่บปานใด
มันสุกแห้งบ่
แม่นบ่อยาก
โอ้หน่วย สอนหน่วยเพิ่นแห้งครับ แซ่บเลย หน่วยดิบ
นอนหลายครั้งเนาะ
แม่น
บ่แซ่บปานใดตัวนี้บ่แซ่บบ่หวาน
เสียเป็นไดเลย
นี่
แม่น
นี่ยัง
เฮ็ดบ่
เห็ดอ่อนๆอยู่นี่
เฮ็ดบด
เอาไปเกลือรวมเนาะ
โอ้
ขนมห่อใส่ถุงมือเด้อจ้ะกินข้าวกำลังเหลวเนาะ
แม่น
ก็เลยมาหาบางอย่าง กินเนาะจ้ะอุ้ย หนังปลายขาวเนาะ
ปลายขาว
แต่ว่าแกงได้อยู่จ้ะ โอ้คือพอหน่อยถือว่าออกเต็มงาไปเลย
ผึ้งแดงซี่ครับ
ยังคือก็ยังมีงามๆโอ้ยงามอีหลีบ่ล่ะ
ขาใหญ่
น่ะ
โอ้ย
อุ้ยรอสักก่อนเนาะ รอก่อนเนาะ
รออยู่บ่
รอสักข้าวดอกแห้งๆพุ่นน่ะ
โอ้ยขาหมกแห้งครับผม
มันนี่เป็นขลาย
ถืกฝนบ่
โอ้ยโอ้ยตัดซะ
ครับเนาะ
งามคักเนาะ
แม่น
หาก่อนเด้อหาก่อนเด้อ
แดงซี่ครับ โอ้ขาใหญ่
ขาใหญ่
แดงซี่ครับ โอ้โหขายาวจ้ะ เห็ดเผิ้งตาแหครับ
แดงซี่ครับ งามเลยเนาะบ่ล่ะเนาะ
แม่น
โอ้ดอกงามเลยจ้ะ โอ้บ่ได้พอพี่มาพี่บัดนี้
สองดอกครับ อายุ
เนาะ
แดงซี่ครับ
ดอกนี้ว่าบ่เห็นเนาะ
โอ้ย เปิดหญ้าอยู่ก็บ่เห็น
โอ้ย
ข้อจนหัก
ห้อยทับห้อยแต่นี่อยู่ได้นี่
ดอกใหญ่เนาะ
ให้บนดินเนาะ หน่อยๆก็จะเอาเด้อจะเป็นคือมันสีแห้งนี่เนาะ
แม่นเป็นส่งสีหยุบไป
แม่นจ้ะเก็บก่อนข้าวเพิ่นก็หญ้าดีเด้อบ่ล่ะ มันคือสีแห้งสีเหี่ยวไปซื่อๆเนาะ เบิ่งลักษณะเพิ่นเนี่ยจ้ะ
เป็นแต่บ่ใหญ่
แต่บ่ใหญ่บ่สูง มอง
เขาก็ได้
โอ้ยพี่ออกเลย เห็นบ่
โอ้ยน่ะ
มันสิไข่อยู่เนาะ
ซ้ำนี่พอดีเลย
ล้างมือบ่
เดี๋ยวก็ เห็ดบดดินครับ
ใช่เหรอ
แกงเสียบไปเด้อ
แต่น้องมาแห้งคือตุ่มจะมาหมาเลยจ้ะเนาะ
งามกึบๆเนาะ
แม่นจ้ะ ซ้ำนี่กำลังงามเนาะมาแล้วเนาะ
แม่น
ดอกน้อยเพิ่นก็หลายเลยแต่ว่าลมที่หมดล่ะโอ้ยคือจังพี่น้องมาเปิดนี่เนาะ
แม่น นี่ดอกนี้อย่างน้อยจะขายยาก
ได้บ่
เออ ลักษณะดอกนี่เนี่ยหายากยังได้ดอก
สีเป็นแบบเดียวกันไปตองแห้งเนาะ
แม่น
ใหม่ๆแห้งเลยจ้ะ เดี๋ยวสิเคลียร์หาเบิ่งหมู่เพิ่นบ่ เปิดจักหน่อยเนาะ
เปิดเบิ่งเอา
ดอกเด็ดงามเนาะเวลาเนาะ ดอกมุกๆงามๆเลย เป็นจุ่มเลย ดอกน้อยๆถือแล้วก็ต้องเอาเด้อจ้ะ ไว้ก็บ่ใหญ่เนาะเวลาเนาะ
มาดู
ดอกกำลังใหญ่ก็มีเนาะ อู้ อวบดีเนาะ
เห็ดบดดินครับ
ดอกงามๆ สิไข่เนาะ
ดอกนี้ละมัน
น่ะ นี่เด้อ นี่เด้อ
พี่น้อง
มันใหม่มันหลายเนาะ
แม่น
ว่าสิเคลียร์สิเปิดก็บ่ได้เปิดคือเก่าเด้อจ้ะ
หายากแฮงเด้อครับ
เห็นดอกแล้วจังได้เอาเนาะ
แม่น ยังบ่เบิดเด้อครับ ดอกงามแล้วมันเนาะ
ได้ของเสียบละบานเฮามื้อนี้ ต้มใส่มาม่าแห้งคักมาแล้วเนาะ
แม่น
แกงกะแซ่บ หนึ่งจุเกียวกะแซ่บเด้อจ้ะนี่ หมดดินโผล่แล้ว โผล่หลายจังเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
โผล่พอได้เก็บอยู่จ้ะ
อีกดอกหนึ่ง อันนี้ก็ได้ เดี๋ยว อยู่ใต้ใบตอง
โอ้ เป็นจุดนี้จุด ใบตองหนาโพดเนาะ ว่าแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ เชื่อไหม
แม่น สีเพิ่นก็คือใบตองแห้ง
อันนี้ลมแล้วต้องเอาเนาะ โอ้ย มันจุ่มเลย โอ้ มันคันเท่าไหร่
คันหลาย ผึ้งแดงคามออกครับ
เห็นสามดอกนี่เนาะ แต่ว่ามันเนี่ยหาเด้อจ้ะ
งามเลย งามเลย โอ้ย ดอกครับ
ขากระตัน
ตันเลยครับ โอ้ย งามเลย ดอกนี้แห้งแห้งครับ
โอ้ย สมบูรณ์แห้งพุ่นน่ะ
โอ้ย โอ้ย งามคัก เบิ่งแต่ทองนี่ โอ้ย
งามเลย
เหลืองว่ามันสีทองคำเนาะ
พุ่นน่ะ โอ้ย งามคักจ้ะ หาอีกเนาะ
งามเลย
น่าสิโผล่จากว่าล่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันได้ตองหนาแห้งจ้ะ ดอกน้อยๆก็มีหลายจ้ะ
ดอกน้อยก็น่าขึ้นเนาะ
ไม่ต้องหลายแห่งแนมหายาก
ถ้าเพิ่นบ่โผล่ก็บ่เห็น แต่ไม่ต้องเอาได้อยู่ บัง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 
ใช่ล่ะ
อันนี้ใส่ได้ก่อน
ได้อยู่
ได้บ่
ได้อยู่ แต่ว่ายังไม่ออกเป็นเงาเป็นกอกันเลยเนาะ
ผลรอบหน้าพุ่นนะนี่สิออกหลาย ขึ้นอยู่ใต้ใบตอง
เออ
บอกว่าสมบูรณ์บ่แถวนี้
ดอกไม้หลายเนาะ
แม่น
กำลังออกจ้ะ
มันโผล่จากใบตอง มันบ่ออกดอก
โอ้ เก็บเนี่ยผมอยาก โอ้ คือเด้
หม่องนี้เคยออกเป็นจุ่มเนาะ
ออกดอกใหญ่จังเด้หม่องนี้เนาะ
แม่น แล้วดินหน้าดินมันแห้งเนาะ เอ้ย พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้ว
งามเลย
โอ้ย เป็นหมู่ เป็นหมู่เลย พุ่น ไปเทิงพุ่นอีกครับ
มันเกิดใหม่นำก้นเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่นครับ ดอกน้อยๆก็ยังเห็นอยู่เนาะ
เก็บ เก็บ เก็บเลย เก็บเลย
อ๋อ มาเลย เอาแล้ว เอาแล้ว
มาอีกแล้ววันนี้
อาจสิได้บินมาคือนกเจ้า
บ่ ระวังจะมาว่า
ตกปุกนะ อันนี้บ่ดอกน้อยๆ เพิ่นยังแซมขึ้นมาอยู่เนาะ
อ๋อ นกแนวอื่นบ่บินมาบ่ล่ะ
นกเจ้าเพิ่นตกลง นกแนวอื่นบ่ตก
<laughs> ไปแล้วพาวะ เก็บคอยนี่เด้อจ้ะ
เอ้ย
โอ้ย
ขาใหญ่ๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ ดอกนี้เนาะ
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ มันปกไว้ก่อน
โอ้ย
มันปกไว้ พี่ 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 ขึ้น มันมีไต่ใบตองเนาะ เพิ่นมันโผล่
นี่จ้ะ โอ้ย พอตอนเพิ่นมันบานสิจักหน่อยเด้ข้างหน้าเนาะ
โอ้
มันสิ แต่เพิ่นออก หลายคัก
สิออกพุ่นได้ดอกใหญ่ปานนี้
แม่นจ้ะ
ต้องมาจอบอยู่คู่มื้อเลยนี่
แม่น
ไปครับ ไปหาอีกครับ เอ้ย พอแล้วครับ พอแล้ว ราชาเห็ดครับ
สิ่งที่รอคอย สิ่งที่ตามหามาแล้วจ้า นี่
เห็ดระโงกขาว
เป็นสัญญาณที่ดีแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย ให้ลุ้นไปเรื่อยๆ นะบ้านเนาะ
สวยงามเลยครับ
ตรงมีไข่เนี่ยบ้านล่ะ
มีไปจัก ใบตองเพิ่นหนาแฮง
มื้ออื่นเขาจะมายามมั้งเนาะ
แม่น โอ้ย ดีใจแล้ว บานนี้พ้อเห็ดระโงกแล้วครับ ครับ เวลาพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ พี่พาน้องย่างไปหารถแล้วครับ ครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งยอดเห็ดที่เราได้หาหมานมานี้ครับ ครับ นี่ยอดเห็ดที่เราได้หาหมานมานี้ครับ
มื้อนี้พ้อเห็ดระโงกเด้อจ้ะพี่น้อง
มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์ครับมื้อนี้
เห็ดระโงก เห็ดบดดิน เห็ดผึ้งแดงคามเนาะ
แม่นครับ
เพิ่มมาสามชนิดเด้อจ้ะมื้อนี้ แล้วก็
โอ้ย
หลักๆ เขาก็เป็นเห็ดผึ้งแดงขาลายคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
ยังคงความสวยความงามอยู่เด้อจ้ะ เบิ่งเนี่ยจ้ะ
โอ้ย ดอกเพิ่นครับ
โอ้ คักแฮงจ้ะ มันซ้อนแฮง
ตัวสุดยอดก็คือเห็ดระโงกนี่แหละครับ
แม่น เพราะว่า
ส่งสัญญาณที่ดีแล้วเนาะ
แม่น แต่คิดว่าอาจจะมีออกไปเรื่อยๆ อยู่เนาะ
แม่นครับ
ให้ฝน ได้ฝนอีกจักรอบหนึ่งแฮงสิคักขึ้นเนาะมาลันเนาะ
คือสิต่อเนื่องเลยเนาะบัดเนาะ แต่มันฝนมาอีกรอบหนึ่ง
เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้เฮาสองคนก็พาพี่น้องมาที่บ้านสังหอมเด้อจ้า ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า
ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวลานนำแน่ กดกระดิ่ง เพื่อสิรับคลิปใหม่ๆ จากบ่าวลานครับ
จ้า บ่าวลานกับสาวน้อยก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อจ้า ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆ เด้อจ้า แล้วพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้บ่าวลานสาวน้องลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า